คุยกันรอบดึกพี่น้อง มันฮ้อนมันอ้าวนอนบ่หลับเลยพี่นี่พี่น้องเอ้ย หน้าอ้นกับเข้าฝ้าเลยพี่น้องนี่ เข้าหมดแล้วนี่ กำลังพี่น้องเอ้ย มีไผถูกหวยบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นทางไทยถ้าซื้อล่างก็สิถูกอยู่11นะพี่น้องเอ้ยเพออ้น มี11เนาะอ้นบอก51 91พี่น้องแล้วก็อ้นบอกไปนะมี32 72แล้วก็28 68แล้วก็มี23 63พี่น้องที่อ้นบอก FC ไปมื้อเว้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ้นอาบน้ำแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วเลยแต่ว่ามันก็ ฮ้อนพี่น้องมันนอนยากนอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาไลฟ์สดคุยกับ FC ว่ามี FC ถูกหวยบ่มื้อนี้ บ่าวเต้เพิ่นไปเมียนรถเมียนรางเด้อจ้า สบายดีทั้ง14ท่านเด้อจ้าสบายดี มาคุยกันเด้อ FC มาสุขุทุกคนมีไผถูกหวยบ่ มื้อนี้ แต่อ้นฝันหลายโพดพี่น้องเอ้ยฝันเห็นหลายโตโพดเนาะ ข่าวซั่น FC ก็สิถูกหลายคนอยู่ หวัดดีอ้นน้อยมาดึกจังเลยจ้าขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีมาดึกนะอ้นนอนบ่หลับ <laughs> นอนก็เลยมาไลฟ์สดบ่าวเต้เต็กไปออกมาไล่อยู่ข้างนอกอ้นว่า มันจึง บ่ฮ้อนมันจึงบ่อบอ้าวเพิ่นว่ามันจึงเย็นเพิ่นว่า บ่าวเต้เพิ่นว่า หวัดดีน้องอ้นจ้าหวัดดีจ้าสบายดี สบายดีเด้อมาคุยทักทายสบายดีพี่น้อง มาคุยกัน มาคุยกันจ้า อ้นอายุเท่าไหร่ เพิ่นว่า อ้นอายุ 30 ปีเด้อจ้า อานงเจ้าเข้ามาอีกแล้ว อ้นว่าสิบล็อกเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย สิบล็อกเพิ่นออกไปเนาะ คนบ่หวังดีกับเฮานะพี่น้องเอ้ย จักสิเก็บไว้เฮ็ดหยัง ไปขึ้นมากะเพิ่นเข้ามาให้เฮา เฮาก็ได้ยอดวิวพี่น้อง <laughs> สาวอ้นทำไมไม่บล็อก เพิ่นว่า จ้า อ้นบล็อกบ่เป็นเด้อ <laughs> อ้นบล็อกบ่เป็น อ้นเฮ็ดบ่เป็นเด้อ อ้นก็เลยบ่ได้บล็อกเนาะ แต่ขอบใจ FC เบิดทุกผู้ทุกคนหั่นแหละจ้า อ้นบ่เป็นบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทั้ง 20 คนเด้อ มี FC ผู้ใดถูกหวยบ่มื้อนี้เนาะ ถ้าว่าซื้อทั้งบนทั้งล่างก็สิถืกอยู่พี่น้องเอ้ย ซื้อทั้งบนทั้งล่างกะ บล็อกเลยน้องอ้น ยายอนงนางไปป่วนหลายช่องจ้า จนเจ้าของออกมาว่า เพิ่นว่า โอ้ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้นบ่ฮู้บล็อกว่าสิบล็อกเพิ่นแนวใดเนาะ อ้นบ่เป็นบล็อก เพราะว่าเพิ่นเข้าไปเบิ่ง เพิ่นสิเข้าไปป่วนช่องใด คือว่าช่องอันชื่ออนงนี่ ชื่ออนงนี่ อ้นเข้าไปเบิ่งคลิปบ่าวบอย เห็นเพิ่นออกมาจัดอยู่ เห็นเพิ่นออกมาอันด่าอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ชื่ออนงนี่ ถ้าอ้นจำบ่ผิดพี่น้อง สบายดีทั้ง 25 ท่านนะจ้า สบายดี เว้าให้คนท้องพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็บาปเอง บางคนกะเฒ่าแล้วก็ยังบ่ฮู้จักทีบจักแดนเนาะพี่น้องเนาะ บางคนกะมาเว้าใส่เด็กน้อย บางคนกะเฒ่าแล้วก็ได้ บ่อยู่ซื่อๆ ไปช่องไหนก็พูดแต่คำหยาบๆ ใส่ช่องเขา วันนี้มีช่องหนึ่งก็ออกมาจัดนางเหมือนกันจ้า เพิ่นว่า โอ้ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ช่องใดน้อ <laughs> ช่องใดน้อ บอกอ้นแหน่ อ้นสิเข้าไปเบิ่งนี่ เพิ่นคอมเมนต์ช่องใดบอกอ้นแหน่ อ้นสิเข้าไปเบิ่ง สบายดีทั้ง 27 ท่าน สบายดี บ่าวเต้เพิ่นเอารถนั่นน่ะเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอารถขึ้นพี่น้องเอ้ย เมี้ยนรถเมี้ยนราง อัดตู้อัดต่าง เมื่อกี้นี่ก็เอาน้ำมาหดทั้งหัวบ่อนนอนนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นย้านนั่นเมียฮ้อน <laughs> มันก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องใบบุญนอนยัง สาวอ้นนอนแล้ว คนน้อยอะ เพิ่นนอนแล้วพี่น้อง ใบบุญกะเขต แม่เพิ่นมีน้องนี่ก็เริ่มอยากส่อเลยพี่น้อง น้องใบบุญกะอยากส่อ อยากแอบ อยากหยังหั้นนะ เพราะว่าตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า มีน้องแล้วย้านน้อง ย้านแพงน้อง ย้านบ่แพงเพิ่น แล้วก็อยากส่ออยากแอบแน่ว่าซั่นเด้ นางชอบตามไปเม้นตามไลฟ์สดของแต่ละช่อง เหมือนนางป่วยจิตว่าซั่น โอ้ จั่งว่าอยู่ เพราะว่าอ้นบ่เคยบล็อกเพิ่น แต่ว่าอ้นลงคลิปไปนี่บ่เคยเห็นเพิ่นคอมเมนต์จักเทื่อ บ่เคยคอมเมนต์ เห็นเพิ่นคอมเมนต์ แต่ว่าเห็นเวลาอ้นไลฟ์สดปุ๊บนี่นางสิมาเลยเด้ คนนี้นะ เพราะว่าอ้นท้องอยู่เนาะ อ้นบ่อยากเว้าคำหยาบคายปานใด บ่อยากเว้าให้เพิ่นพี่น้อง ให้ FC เว้าละอย่าพี่น้องเอ้ย สาวอ้นแพ้ท้องไหมจ๊ะ อ้นบ่ได้แพ้ท้อง แต่อ้นน่ะ แบบว่ากินหลายบ่ได้ มีแต่ว่ากินน้อยๆ แต่ว่ากินหลายๆ เทื่อ เพราะว่าเวลาอันอ้นกินหลายๆ ไปแล้ว อ้นอยากฮากแบบนี้นะ ปกติอ้นสิกินข้าวเจ้าเนาะ สองจาน แต่อ้นกินจานหนึ่งก็ยังบ่หมดพี่น้องเอ้ย แล้วมันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า ปุ้นท้องอยากฮากโลด แล้วก็บัดนี้ แต่ว่าอยาก มีแต่แนวอยากและอยากตลอด กินได้ตลอด จักหน่อยอยากอีก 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 พี่น้องเอ้ย แต่หากกินบ่ได้หลายพี่น้อง คือหมากม่วงคือกัน ส้มนี่ อยาก อยาก อยากกิน อยากกิน หากกินหมากหนึ่งก็ฮอดบ่หมด หมากม่วงนี่ อยากหยังคือกันพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง สาวอ้นแพ้ท้องไหม สาวอ้นท้องจักเดือน 3 เดือนปลายแล้ว จักแหละพี่น้องเอ้ย อ้นไปฝากท้องนะ ตามอันแพทย์ผู้เพิ่นอันไล่ให้ผู้เพิ่นกวดท้องเฮา อันแบบว่าเพิ่นกวดท้องกวดหยังให้อ้นน่ะ เพิ่นก็ไล่ตามประจำเดือน เพิ่นก็ว่า 3 เดือนปลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตามที่อ้นไปเอ็กโกบัดนี้ อ้นไปเอ็กโกอัลตราซาวด์เบิ่ง เพิ่นก็ว่าอ้นหาได้ 10 อาทิตย์พี่น้อง ท้องอ้นน่ะ อ้นจักสิพังผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่แพทย์หมอผู้เพิ่นกวดเพิ่นว่าต้องไล่ตามประจำเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็ตามประจำเดือน คืออ้นกะ 3 เดือนปลายแล้ว ประจำเดือนอ้นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเข้า 4 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย อ้นก็เลยว่าไล่ตามประจำเดือนตัวเองนี่แหละ 4 เดือน 3 เดือนปลายเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทั้ง 35 ท่านเด้อจ้า สบายดี 3 เดือนปลายแล้ว เพิ่นก็ยังว่า เอโกยังเบิ่งก็ตามฟังเบิ่งเสียงหัวใจของเด็กก็ยังบ่ชัดเจนเนาะ เพิ่นว่า เสียงหัวใจยังบ่ชัดเจนเด้อ เพิ่นว่า แพทย์หมอนะ แล้วก็เพิ่นบอกว่าอ้นน่ะเลือดเหนียว ให้อ้นน่ะพยายามกินน้ำหลายๆ แพทย์หมอเพิ่นว่า สาวอ้นประจำเดือนมาไม่ปกติ จะนับแบบนั้นไม่ได้นะ เพิ่นว่า โอ้ ตามคือสิแม่นความเพิ่นเนาะ เพราะว่าคืออ้นนี่เป็นประจำเดือนเดือน 1 วันที่ 9 เนาะ แล้ววันที่ 9 เดือน 2 ก็ประจำเดือนบ่มา วันที่ 9 เดือน 3 ก็บ่มา วันที่ 9 เดือน 4 ก็บ่มา เดือน 4 คือเดือนเมษานี่ก็บ่มา อ้นก็เลยว่า 3 เดือนปลายแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนเดือน 1 น่ะอ้นเป็นอยู่ มารอบเดือนที่ 2 นี่บ่เป็น แบบเจ็บนมเจ็บหยังพี่น้องเอ้ย เป็นวินๆ เวียนๆ บางคนก็แพ้ท้อง ท้องบ่คือกัน คือนางกุ้งก็ถือว่าอ้นว่าโอเคอยู่เด้ เพิ่นถือพานี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถือพาน้องใบบุญนา ระยะ 1 เดือนหา 1 เดือนหาอะหยัง 1 เดือนหา 3 เดือนนะ เพิ่นแพ้ท้องเลยแหละ กินหยังกะฮาก กินหยังกะฮาก พี่น้อง นางกุ้งอะเป็นอันเบื่อ อันคาว อันเหม็นนะ กินหยังกะบ่ได้ พี่น้องเอ้ย กินเล็กๆ น้อยๆ หนึ่งกะพุ้นท้องฮาก นี่เพิ่นมาถือพาน้องของน้องใบบุญนี่ถือว่าดีพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเพิ่นฮาก เห็นหยังกะแข็งแฮง บ่มีเมื่อยมีหยัง สังเกตเห็นเพิ่นอยากมีแต่นอนเว็นพี่น้องเอ้ย นางกุ้งนี่ อ้นก็พยายามว่าบอกเพิ่นอย่าสู่นอนเว็นหลายเด้อ เพราะว่าเจ้าน่ะได้ธรรมชาติ คือป้านั่นสิไปผ่าออก บอกเพิ่นน่ะ ตามผู้เฒ่าผู้แก่ก็เพิ่นว่าเว้ามาเนาะ นอนเว็นหลายก็ย้านไส้แห้ติดสันหลัง เพิ่นว่ามันสิได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกน้องบอกนุ่งไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ดูแลตัวเองดีๆจ้า อย่านั่งมอเตอร์ไซค์ มันอันตราย เป็นห่วงอ้นจ้า รอน้องๆแฝดจ้า ดีใจด้วย เพิ่นว่าจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ นี่ก็เพิ่นก็เป็น FC ตั้งโดนแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เคยเม้นอ้นประจำ ผู้นี้ก็ โอ้ ตั้งจักสิว่าจั่งใดเนาะ ตั้งแต่อยู่ห้องเช่าห้องแถว ตั้งแต่อ้นใหญ่ก็ยังบ่ทันได้มีครอบครัวพี่น้องเอ้ย ผู้นี้น่ะ ตั้งแต่อ้นอยู่บ้านเฮ็ดคลิปแรกๆ แต่ว่าก็เห็นโปรไฟล์บางทีก็เนาะ แบบว่า FC เพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ของเพิ่นนะ ที่เฮาเคยเห็น เคยเห็น บัดนี้เฮาบ่จื่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็คิดว่าเป็น FC ใหม่แบบนี้นะ เฮาก็คิดแบบซี้ ผู้ใดเพิ่นยังบ่เปลี่ยนบ่แปลงโปรไฟล์ เฮาก็จื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็จำได้พี่น้อง คลอดคนนี้ทำหมันเลย สาวกุ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เพิ่นว่า ก็อีต้นน้อง อีต้นนุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เข้าใจความเป็นเด็กน้อย น้องนุ่งพี่น้อง พี่น้องเนาะ อ้นก็ฮักส่ำน้องส่ำนุ่งนางกุ้งอะ อ้นก็บ่ได้ถือว่าเพิ่นมาเป็นน้องสะใภ้อ้นจั่งซั้นจั่งซี้เด้พี่น้อง อ้นก็ฮักแพงเพิ่นคือน้องคือนุ่งอ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าของกินในตู้อยากกินหยังก็กิน คือนมแอมมันที่อ้นเพิ่นซื้อมาให้ อ้นก็บอกว่า เออ อยากก็ส่งกินเด้อ ส่งกินแหน่ ตอนเช้าตอนเช้าก็ส่งกินโลด ท้องเพิ่นก็ถือว่า 4 เดือนปลายแล้วเด้ ท้องนางกุ้งแล้วพี่เนาะ สิเกิดก่อนอ้นประมาณ 1 เดือนปลายนี่แหละ แล้วก็อ้นก็สิเกิดพี่น้องเอ้ย กุ้งก็ได้ จ้า แม่น บางทีก็เคยเห็นคอมเมนต์ บ่เห็นคอมเมนต์ก็ไปไสน้อ คาเวียกบ่น้อ เฮ็ดงานอยู่บ่น้อ บ่ได้เบิ่งคลิปบ่น้อ บ่ได้เบิ่งคลิปเฮาบ่น้อ แบบนี้นะ มันก็การที่เฮ็ดยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เห็น FC มาเม้นมาอันหยังเฮานี่นะ มันก็เป็นแบบว่าคือครอบครัวว่าซี้ซะ เฮาบ่เห็นเข้ามา เฮาก็ผู้นี้นะนี่ อันโปรไฟล์แบบซี้แบบซี้ ชื่อเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษดอก จั่งซั้นจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยเห็นเข้ามาเม้นได้ เดี๋ยวนี้ แบบบางทีก็ไปนั่งเว้ากันว่า เออ แม่นได้ หายไปแต่โดนแล้ว ผู้นี้ก็บ่เห็นเข้ามาเม้นช่องข้อยคือกันได้แบบนี้นะ ก็สิไปนั่งเม้าท์มอยเว้าเรื่อง FC ผู้นี้ก็หายไปแล้ว ผู้นั้นก็บ่เห็นแบบนี้นะ สิสไตล์แบบนี้ มีไผถูกหวยบ่ หวยลาวมื้อนี้ มี FC ถูกบ่ บ่าวเต้เต้ไม่ทำยูทูบแล้วเหรอ โอ้ย เฮ็ดไปก็บ่มีคนเบิ่งพี่น้องเอ้ย ຊ່ອງເພິ່ນນະ ອ້ນວ່າຊິຂາຍຊ່ອງເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນ ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ຂາຍໄດ້ວ່າ ເພິ່ນບໍ່ຂາຍຊ່ອງເพิ่นว่า โอ้ เจ้าบ่เฮ็ดเนาะว่า เฮ็ดกะส่วนมากกะเฮ็ดคือช่องอ้นเป็นช่องหลักเลยพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดนำกันคือช่องอ้นพี่น้องเอ้ย บางทีเพิ่นกะไปถ่ายคลิปให้ เฮ็ดคลิปให้ เอาช่องอ้นเป็นหลัก เพราะว่าช่องเพิ่นน่ะลงไปก็บ่มีคนเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาช่องเมียเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะ เอาช่องอ้นนี่แหละ เฮ็ดนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำก็ถ่ายนำอ้นพี่น้อง ช่องเพิ่นก็ปะไว้ ปะไว้เป็นช่องลูก บางทีได้ลูกได้เต้าก็ช่องบ่าวเต้ก็สิเอาไว้ถ่ายรูปลูกลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปลูกลงพี่น้องเอ้ย คลิปอ้นก็สิพยายามถ่ายคลิปกิน คลิปหั้นคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ไปแบบซั่นล่ะพี่น้อง คลิปบ่าวเต้ก็ ช่องบ่าวเต้ก็เอาไว้ให้ลูกพี่น้อง ถ่ายลูกถ่ายหยังลง และก็โดนๆก็สิเอาลงเทื่อนึง มื้อละคลิป บางที 2-3 มื้อก็เอาลงคลิปนึงพี่น้อง พอได้ บางทีเพิ่นก็ภูมิใจ บางทีมีคนเบิ่ง 100 นึง 40-50 คน ก็ดีใจ เพิ่นว่า FC ข่อย เพิ่นว่า <laughs> มาแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดี
มาแต่ไส
เมี้ยนรถ แล้วก็เมี้ยนอัน ไอ้ประตูเฮือนตุ๊กตา ไอ้ประตูเพิ่น
ไอ้ประตู ขายบ่เฮ้ยช่องเจ้า
บ่ขายแล้ว
<laughs> บ่ขายแล้ววะ เป็นหยังบ่ขาย เจ้าบ่ได้อันค่อยถ่ายคลิป
เฮ็ดอยู่
เอาลงอยู่ เพิ่นไปส่งสการนั่น ลุงเสียก็เอาลงอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยเวียกเพิ่นไปนำหั้นแหละ แล้วก็เฮ็ดคลิปไปนำ แต่ก็บ่มีผู้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือทุกๆคนนั่นแหละพี่น้อง คือ FC ถามเรื่องสาวนอกสาวนอมคือกัน เป็นหยังสาวนอมคือบ่เห็นลงคลิปเลย สาวอ้นคิดฮอดสาวนอมเด้ สาวนอมก็บ่มีคนเบิ่ง เพิ่นก็หนึ่งมาเฮาก็ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้อง บัตรเติมเงินเฮาซื้อ 10,000 เฮาโหลดได้แต่สองคลิปบัดนี้ ก็หมดแหละพี่น้องบัดนี้
เดือนหนึ่งตะกี้เนาะ เฮาบ่ได้
บัดนี้บ่มีคนเบิ่งเฮา
ตะกี้เฮาบ่ได้ใช้ไวฟายเนาะ เดือนหนึ่ง 7-8 แสนเนาะ
แม่น เป็นล้าน เดือนหนึ่งเป็นล้านนะ อ้นกับบ่าวเต้เติมบัตรพี่น้อง เดือนหนึ่งเป็นล้านพี่น้อง
เบิ่งน้อยหนึ่งกะเบิดเลยพี่น้องเฮ็ด
ใครแต่อ้นน่ะได้ติดไวฟายพี่น้อง มีไวฟายก็ดีใจพี่น้องเอ้ย โหลดคลิปโหลดหยังกะเชื่อมไวฟาย แล้วกะโหลดคลิปลงเด้อพี่น้องเด้อ กะอยากช้าแน่พี่น้องเอ้ย คืออินเทอร์เน็ตนี่มันสิไวกว่าพี่น้อง ไวกว่าแบบใด คือเฮาอัปโหลดลงนี่ 10 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อินเทอร์เน็ตนี่ แต่ว่ามันสิได้แต่ 10,000 ได้แต่สอง
สองคลิป
สองคลิปแค่นั้น แต่เฮามาโหลดไวฟายนี่มันสิช้าประมาณ 20 นาที 30 นาที แต่กะอย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮาโหลดเน็ตเฮือนหั้นนะ โหลดเน็ตเฮือน เอาไว้ถ่ายลูกๆจ้า ช่องพ่อเต้เต้ของแม่อ้น ช่องกินอาหารแนะนำจ้า เพิ่นว่า แนะนะ ช่องกินอาหารแนะจ้า เนาะ เนาะจ้าเนาะ เพิ่นว่าเนาะ รอดูจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วเดือน อันคนไทยเพิ่นสิเอิ้นเดือนหยังเอ่ย เดือน 10 เดือน 9 ตุลา กันยาเนาะ แม่นแหละ ตุลากันยาพู้นแหละ อ้นจะสิได้คลอด แต่นางกุ้งน่าจะเป็นเดือนสิงหาพี่น้อง นางกุ้งสิเป็นเดือนสิงหา เดือน 8
ไวกว่าเดือนหนึ่งเนาะ
อ้นนี่ย่านเดือนพู้นแหละ กันยาเดือน 10 พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดเดือน 10 สิเป็นเดือนเดียวกับท้าวเมฆเด้ ท้าวเมฆก็เดือน 10 คือกัน
นอน
อยากนอนแล้วเฮ้ยเจ้า พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนอ้าว มันฮ้อน น้องบ่าวเต้จะเอาน้ำมาสีดข้างเฮือน
พาพี่น้อง
ฮ้อนแฮงเลยพี่น้อง
หนาวก็หนาวเกิน ฮ้อนก็ฮ้อนเกิน บ่พอดีจักอย่างเลย
เดิกเด้อได้นี่ค่ะ FC เมืองนอกและเข้ามาเบิ่ง คัน FC ทางลาวเฮากะ ทางประเทศลาวเฮานี่เพิ่นสิพากันนอนตะเว็นเด้พี่น้องเอ้ย 9 โมง 10 โมงนี่ก็เริ่มพากันนอนแล้ว ส่วนมากกะแบบว่าเพิ่นอยู่เมืองนอก คนลาวก็อยู่เมืองนอก คนไทยก็อยู่เมืองนอก เพิ่นเข้ามาเบิ่งเฮา อยากนอนแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ FC ทางพุ้นเอ้ย บ่าวเต้เต้ก็อยากนอนแหละ อันนี้แฮงโป่งหัวนี่หลับเลยพี่น้องเอ้ย อ้นน่ะนอนยากพี่น้อง อ้นน่ะ อ้นบอกเลย แต่ว่าลืมไปนั่งหลิ้นหั่น สาวน้อยก็ลืมซื้อน้ำก้อนมา
มีแล้วแต่ก่อนตู้
ให้เอามาใส่อันกระซามไว้พี่น้องเอ้ย เอาน้ำก้อนทุบใส่กระซามพี่น้อง ทุบใส่กระซามแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยนึง โอนึง บัดนี้ก็เอาแนวมางอยใส่หน้าพัดลม แล้วก็ให้พัดลมมันถั่งอายเย็นๆน่ะมาพี่น้องเอ้ย ก็ไคแน่พี่น้อง มันเย็นแน่พี่น้องเอ้ย สบายดี เดือนใดเกิดลูก แม่น้องเกดเพิ่นว่า สบายดีนางอ้อย <laughs> สบายดี ไอรินนำเด้อ น่าจะเป็นเดือน 10 เด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มางานกรรมเด้อ บอกไอรินมาเด้อ มานำกันเด้อ ถ้าเป็นลูกผู้หญิง ให้ชื่อน้องใบบัว ถ้าเป็นผู้ชายให้ ชื่อน้องอังเปา เพิ่นว่า อังเปาจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้นคิดว่า อ้นก็เว้าอยู่ว่า กุ้งว่า อันนี้ชื่อใบบุญ ถ้าได้ลูกผู้หญิงใส่ชื่อใบบัวเด้อ ว่า อันบอกให้นางกุ้งใส่ชื่อลูกเพิ่นเนาะ ใบบัว ใบบุญ ใบบัว บอกเพิ่นน่ะ ถ้าบ่ซั่นก็ใบเฟิร์นก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้มันมีคำว่าใบ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่ชื่อใบคำพี่น้อง อ้นคิดว่านะ อ้นชื่อลูกอ้นนี่ จักสิใส่แนวใดพี่น้องเอ้ย พากันคิดอยู่ คือพ่อชื่อเต้ แม่ชื่ออ้น ถ้าเป็นผู้หญิงกะจักสิใส่ชื่อแนวใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีขะแม่งขะแม่ง ถ้าเป็นผู้หญิงว่าสิใส่ชื่อออมสินพี่น้อง ถ้าเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายยังบ่ฮู้พี่น้องว่าสิใส่ชื่อแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ จักโมงให้เบิ่งโมงก่อน โอ้ ตี 5 5 ทุ่มบ่ 5 ทุ่ม ยังอีกประมาณ 10 นาทีก็ 5 ทุ่มแล้ว 5 ทุ่มแล้วก็นอนบ่หลับคือเก่า ฮ้อนแฮงพี่น้อง ร้อนมาก ฮ้อนหลาย นางอ้อยก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้กับผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นลงคลิปลงหยังก็เบิ่งอยู่ เบิ่งคลิปเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทย คือว่าแล้วมันกะคนเบิ่งบ่หลายพี่น้องเอ้ย ช่องก็สไตล์เดียวกับบ่าวเต้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบมกขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์จ้า ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง <laughs> เอฟซีเพิ่นว่า ชื่อน้องมีตังก็น่ารักนะน้องอ้น เพิ่นว่า ถ้าเป็นผู้หญิง พ่อชื่อเต้เต้ ลูกชื่อมีตัง เพิ่นว่า โอ้ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลาไปก่อน
บอกเนาะ